จอบันทึกนี้ให้เอาคำต่อไปนี้ของกูไปประกาศให้คนรู้ว่ากูกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ผู้เป็นโอรสของพระปิยะมหาราชขอประกาศให้พวกมึงรับรู้ไว้ว่าแผ่นดินสยามนี้บรรพบุพร,รุษได้เอาเลือดเอาเนื้อเอาชีวิตเข้าแลกไว้ไอ้อีมันผู้ใดคิดบังอาจ ทำลายแผ่นดินทำลายชาติาศาสนาพระมหากษัตร์หรือกระทำการทุจริตขอให้เกิดความเดือดร้อนต่อส่วนรวมจงหยุดการกระทำนั้นเสียโดยเร็วก่อนที่ที่กูจะสั่งทหารผ่านสิ้นทั้งโครให้หมดเสนียดของแผ่นดินสยามอันเป็นที่รักของกูตราบใดที่คำว่าอาภากรน ยังยืนหยัดอยู่ในโลกกูจะรักษาพื้นแผ่นดินสยามของกูลูกหลานทัง้งหลายแผ่นดินใดให้เรากำเนิดมาแผ่นดินใดให้ที่สุขหัวน,นอนให้ความร่มเย็นเป็นสุขนิให้อนาทรร้อนใจจงซื่อสัตย์ต่อแผ่นดินนั้น